เมื่อกี้โวเตอร์ได้ยินเสียงถามถึงวิธีตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้ง และข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ก่อนจะถึงวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม ก็เลยอยากจะบอกนะครับ นี่เลย นี่เลย ถ้าสงสัยอยากรู้ข้อมูลที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการ โหลดแอป Smart Vote ของสำนักงาน กกต. ได้เลยครับ โหลดแล้วก็เช็คสถานที่เลือกตั้ง และข้อมูลผู้สมัครได้เลย การเลือกตั้งเทศบาลไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า และไม่มีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตนะครับ ต้องไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสร้างสรรค์ท้องถิ่นตัวเอง เพื่อชีวิตและอนาคตที่ดีกว่า อย่าลืมไปเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ผมไปเตรียมคูหาและหน่วยเลือกตั้งรอทุกคนก่อนนะครับ ก่อนจะไป ผมขอประชาสัมพันธ์เรื่องสีบัตรเลือกตั้งอีกนิดนึงนะครับ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีจะเป็นสีเหลืองทอง และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลจะเป็นสีเขียว เมื่อจะกากบาท ขอให้ดูให้แน่ใจก่อนว่าเป็นบัตรประเภทใด จะได้ไม่เป็นบัตรเสียนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ